Oh, jeez. You got a lot.
Yeah.
Holy moly. You could sell those for $5 a pound.
Really?
Yeah. I don't know what you can sell them for.
นี่ดูคนกินเอลเดอร์เบอร์รี่นะคะไซรัปนะคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ Yummy นะ
Thank you, ma'am.
It's very good.
อันนี้นะคะ elderberry.
Yeah.
Elderberry
It is loaded.
เดี๋ยวเราตัดไปทำ
It is unbelievable, isn't it?
ต้นใหญ่มาก ต้นใหญ่มาก เดี๋ยวเราตัดไปทำแจมใช่ไหม Jam or syrup?
Yeah, you can make jam or syrup,
โอเค
jelly.
<laughs> เดี๋ยว โชว์นะคะ
Loaded, isn't it?
Yeah, it is.
เยอะมากๆ เยอะมากๆ
Here you go. Here's another box. What I do is I just take a pair of scissors.
เดี๋ยวเก็บเสร็จละอวดอีกทีนะคะ ว่า เราเก็บได้เยอะขนาดไหน ต้นใหญ่มาก
Yeah. This one?
ใช่
These are ripe.
กูดไหม
They're good when you add sugar.
Good.
ใส่ sugar.
ใส่ sugar โอเค ใส่น้ำตาล
น้ำตาล sugar ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
ใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาล
Elderberry นะ Ooh.
You like to do syrup or jams?
I prefer syrup.
You like syrup ใช่ไหม
Yeah.
โอเค We will try to do syrup ไหม
ได้
ได้ โอ เค
I've never made it, but it can be done, I guess.
โอเค ไป All there, all there. เนี่ย there มีอีกมากๆ
Toby, it's just track, track, track.
Right.
Hi, honey. Toby.
Boy.
เอามา I help you. Why he don't like that? Yeah. Good. ไป
ใช่ครับ
put in the box.
Where's the box?
Behind.
Oh, jeez. You got a lot.
Yeah.
Holy moly. You could sell those for $5 a pound.
Really?
Yeah. I don't know what you can <laughs> sell them for. Have you tried to sell them before?
ได้ มาเยอะเลยนะคะ
Mom?
Some jelly.
Oh, run on. Oh, okay.
Do you need any?
Yep. I can do it right now.
<laughs>
I'd like to tell you that I was.
วิธีทำนะคะก็ใส่ เอลเดอร์เบอร์รี่ นะคะ ลงไปแล้วก็มามจะใส่ like a apple juice น้ำแอปเปิลนะคะ แต่ว่าเราไม่มีเราก็เลยใส่เป็น apple sparkling cider แทน <laughs> ก็คือแทนได้เหมือนกันมามบอก แล้วก็ใช้ไฟอยู่ที่ low นะคะ ใช้ไฟอยู่ที่ low ใส่น้ำเปล่าก็ได้นะคะ แต่มามบอกว่าใส่น้ำแอปเปิลจะดีกว่า
Might put just a little bit more.
อันนี้นะคะที่มามเรียกว่า colander ค่ะ ก็คือเหมือนเดี๋ยวเราตั้งไฟอ่อนๆ ตั้งไฟอ่อนๆ แล้วก็คอยดูไปเรื่อยๆ เหมือนรอจนเขาเปื่อยอะค่ะ แล้วก็เอามาใส่เครื่อง colander อีกทีหนึ่ง แล้วก็ตำตำตำ เอาแต่น้ำ เอาแต่น้ำ ไม่เอาเปลือกแล้วก็เมล็ด ตั้งไฟอ่อนนะคะที่ low นะคะ แล้วก็มามบอกว่าก็คอยมาพลิกกับคนดูบ้างนะคะ อย่าทิ้งเลย ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเหนียวแล้วก็ติดหม้อนะคะ มามบอกว่าทีนี้งานหนักเลยค่ะ
To make juice.
ตั้งไฟมาได้สักพักแล้วนะคะ เหมือนก็เริ่มเปื่อยหน่อยๆแล้วอะค่ะ เพราะว่ามันเริ่มจมลงแล้ว เริ่มนิ่มบ้างแล้ว ก็เดี๋ยวตั้งต่อไปเรื่อยๆนะคะ พอเดือดแล้วนะคะ สีจากเข้มๆเนาะก็เริ่มจืดลงนะคะ มามกำลังเตรียม
So then this is pushing some of the pulp.
หอมเลย Smell good. Yeah.
And you just
เสร็จแล้วก็เหมือนตำๆลงไปนะคะ ยังไม่เสร็จเท่านี้นะคะ ทำไซรัป เดี๋ยวเราต้องเอาไปใส่ มามบอกว่าใส่น้ำตาลก็ได้ ใส่น้ำผึ้งก็ได้ แต่ว่ามามชอบใส่น้ำผึ้งมากกว่า
So that's all I would do, and I would take that off.
Yeah.
โอเค
Mm-hmm.
นี่นะคะ น้ำที่ได้
This down here.
อันนี้เราได้ผ้าขาวบางมาแล้วนะคะ
Like cheesecloth.
Cheese cloth นะคะ ที่นี่เรียกว่า cheese cloth เทลงไปกองเมล็ดอีกทีหนึ่งนะคะ โอ้ สีสวยเลยค่ะ Pink.
Mm-hmm.
Yeah, I think it's cute.
Mm-hmm.
Cute color.
And you could wring your hand and get out more, but
But hot. <laughs> But hot.
Yeah, but it's hot. Right. So that's nice and clear.
Yeah. Yeah.
Here, I'll show you. So we'll do 3 cups.
Okay. And this.
Mm-hmm.
อันนี้มามจะใส่ซินนามอนนะคะ
And we do 1 stick. And like 1 teaspoon.
แล้วก็
1 teaspoon.
1 teaspoon
Mm-hmm.
1ช้อนชาของ โคฟนะคะ
And then let that cook.
แอนตั้งไฟอีกทีหนึ่ง
And then we'll do
ไฟ low, right?
low. Mm-hmm.
ตั้งไฟอ่อน
Mm-hmm. And then we'll let that
อ๋อ
Manuka honey.
Manuka honey นะคะ โอเค
Mm-hmm.
น้ำผึ้งนะคะก็ใส่เท่าที่เราคิดว่าเราโอเคหวานพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เท่านั้นนะคะ เสร็จแล้วก็พอเราคิดว่าหวานได้ที่แล้วก็เคี่ยวเรื่อยๆอะค่ะ เคี่ยวเรื่อยๆ
Yeah, right there's good.
อันนี้นะคะถ้าจะทำให้เหมือนเหนียวนิดนึงนะคะไซรัปอะค่ะ เขาก็จะใส่ cornstarch คิดว่าน่าจะเป็นแป้งข้าวโพดละลายไปนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวใส่ไปในไซรัปให้มันดูเหนียวขึ้น โอเคค่ะ
You can reduce it, but if you put in just a little bit.
You get the thick quicker.
Mm-hmm. Out the
เครื่องหอมที่เราใส่ไปนะคะ พวกอบเชย แล้วก็อีกตัวหนึ่ง clover, right?
Mm-hmm.
กิฟ
Clove. Mm-hmm.
clove กิฟไม่รู้ว่า clove คืออะไรนะคะ ก็เอาออกด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เอามาเทใส่ขวดโหลค่ะ มา but this need to keep in a refrigerator.
Yes.
เสร็จแล้วก็เวลาเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ แล้วก็เวลาจะใช้ค่อยเอาออกมา มาม create สุดๆนะคะ เอาไปให้เป็นของขวัญ
She's doing video.
กับญาติออสตินนะคะ
Thank you, sir. Yeah.
So nice. Elderberry นะคะ นี่ดูคนกิน elderberry นะคะไซรัปนะคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ Yummy นะ
Very good.
Thank you, Mom. มามเอาไอศครีมนะคะ แล้วก็ราดด้วย elderberry ไซรัปนะคะ Yum yum.
Yum yum.
ออสตินทำอะไรคะ
ทำกับข้าวครับ
ทำกับข้าว กับข้าวอะไรคะ
Crepes.
เครป
อาหาร France.
อาหารอะไร
France.
France
ใช่ครับ
For breakfast ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เครปออสตินนะคะ
อันนี้ใส่นม
ใส่นม
แล้วก็ flour.
This lady, I didn't realize who she was.
แล้วก็แป้ง
แป้งแล้วก็ sugar.
แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อย
แล้วก็ vanilla.
วานิลา วานิลา like how many drop?
Just a little bit.
A little bit นะคะ 1 ถึง 2 หยดนะคะ ไม่เยอะนะคะ วานิลา can be like a liquid ใช่ ไหม
I need to turn my thing here.
โอเค Turn. I want to see.
Oh, it's maybe not quite ready. Oh! I think I unplugged it.
You unplug?
Yeah, I unplugged it because I didn't want Mom to get burned.
I forgot.
So nice.
แล้วก็ใส่ไข่
แล้วก็ใส่ไข่
ใช่ครับ
How many ไข่
สาม
สามฟอง ไข่สามฟอง
Yeah, that's a little too raw.
Did you just have to throw the other one away? Oh, no, it's okay.
No, it's right there. But the other one, this piece fell off.
Yeah, and it's a little bit, more than I like around the edges. I'll never be able to make crepes and not.
Not think about James.
Wow, look nice. แพนเค้กออสตินนะคะ
Might make you a little
กินกับ elderberry syrup นะคะ ที่เราทำไว้
ไม่ใช่แพนเค้กนะ
เครป
อืม
เออ เครป ออสตินเครปนะคะ กินกับ elderberry syrup ยำยำใช่ไหม
อร่อยมากนะ
โอเค
โอเคครับ
ครับ
เสร็จแล้วไหม
ใช่ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ